สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมมอสเบียม Channel เช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปล่ากะปอมกัน เพื่อจะเป็นกับข้าวครับไปเลย let's go เอาได้ไหม
เห็นบ่ โอ้ นะครับ งั้น เอาดุนแต่นอพี่น้อง
โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ได้แต้มได้แต้มนี่ครับ เออกัน โดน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 
คือคนละ
เป็นไดหมานครับหมานผมบอกแล้ว
อืม
ผมกัดอันนี้นะ พอได้อยู่ตะกิด
นี่ครับ ครับนอนอยู่พุ่นครับ โอ้
โดนโดนโดน โดนอีกแล้วครับผู้ชม นี่ครับสายใหญ่ครับ ตัวเล็กไม่กินครับอุ้ยเก็บไม่ได้
จับดิ
จับเออ นี่ครับหนึ่งตัว
ตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับว่างั้น ใช่ป่ะครับ โอ้นี่นี่นี่ เต้นดู ใช่ล่ะ
แค่นี้แค่นี้
ไปแล้ว
ไป
เบิ่งตัวมันครับ สูงตัวนี้ ยังวะ ไปแล้ว ตัวนี้บ่ได้กินครับ นี่ยังลงเหนียวหัน
ว่าได้พูดอะไรเงี้ยงดึกลงมานี่ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วอื้อโดนแล้วครับโดน สวยสวยสวยท่านผู้ชม ไปนี่
ไซส์ใหญ่ปลาซ่าน เออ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 มอด กัดมือกู
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งยุ่งล้างด้วยนั่น ซูมได้ปะนี่ โอ้ โอ้ตัวหนึ่งยุ่งล้างครับ ต้นเดียวมีสองครับ ต้นเดียวมีสองครับ ได้บ่ได้ได้บ่ได้ เป็นได ลงพื้นบ่ <laughs> กิวกิวกิว นี่ลบมาทางกูแล้ว นั่นน่ะ ลงพื้นวะ ได้บ่ได้ <laughs>
ได้ได้ได้
ได้ปะนี่ ทีมไม่วะ ทีมไม่ครับพี่น้อง เออได้เคย เออมา มาใส่นี่นี่มันจะออกจากนี้ดิใส่ดีดี นี่ครับเบิ่งลวกเขาเนี่ยใส่ผมไปครับ
เริ่ม
โอเคครับผมได้มาแล้วครับผู้ชมนี่ครับ
<laughs> ไปแล้วครับไปอีกแล้ว อู้ อื้อ ไปแล้ว
โอ้มีปล่อยกันแล้ว
ไปแล้วครับ
คือว่าผมได้มากินแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดเมนูให้ท่านผู้ชมกินเด้อแต่ว่าผมปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งวันนี่
ไปแล้วครับตัวหนึ่ง คือสีบ่ยั่งดอก
โอเคครับมีอยู่สิบตัวนี่นะครับ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดเมนูกันครับโอเคครับพอกันตอนเฮ็ดครับ let's go อ่าผงนัวโอ้ยใส่หน่อยคืออะไร
ซ้ำนี่แหละ
เออเทลงไป สมัยเทลงไป น้ำ น้ำปลาสิน้ำปลา yes yes เค ตามด้วยน้ำตาลท่านผู้ชมน้ำตาล yes เค รสดีเล็กน้อยท่านผู้ชมแน่ นี่ครับเด็ดจากต้นครับโอ้โหกะเพรา โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะปอมผม นี่ครับอืม อยากแล้วพี่น้องหิวแห้ง คำโอโอครับ จังซีครับจังซีมือนี้ เมนูเด็ดครับ พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ